วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมหาโชคมหารวยนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังให้ท่านนั้นได้พิมพ์คำว่าสาธุสามครั้งข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความดีอยู่ในคลื่นแห่งพลังงานแห่งความรวยความมีเงินทองความมั่งคั่ง คนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือคือเทวดาชั้นสูงลงมาจุติจากสวงสวรรค์สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอกราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่เข้ามาฟังทุกท่านนะครับในวันนี้ มีข้อที่เราสงสัยอยู่มากมายเกี่ยวกับคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือจึงเรานั้นอยากรู้แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้กับใครบางคนนั้นที่มีสัญญา สัญลักษณ์ที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นกากบาทอยู่ว่าเพียงด้านเดียวบางคนท่านมีทั้งสองข้างและบางคนก็มีฝั่งซ้ายบ้างคนนั้นก็มีฝั่งขวานะครับบางคนก็มีรูปลักษณะของกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเป็นว่าเครื่องหมายคูณแต่ว่าบางคนนั้นมีรูปลักษณะที่แบบว่า เป็นเครื่องหมายบวกแต่ว่าคุณก็รู้หรือว่าไม่ว่าแต่ว่าสัญลักษณ์แต่ละข้อนั้นแต่ละครั้งนั้นที่มีอยู่บนฝ่ามือนั้นมีความหมายที่จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งไม่มีใครที่บอกคุณได้คลิปนี้ก็จะมาเฉลยได้ว่าเรื่องราวของกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นมีความหมายอย่างไรและในแต่ละครั้งนั้นจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตในเบื้องต้นของผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นอย่างที่ได้รู้มาก็คือเป็นผู้ที่มีบุญบารมีจากอดีตชาติคือผู้ที่จุติลงมาจากสวงสวรรค์ทำไมจึงได้อยู่บนสวงสวรรค์นั้นก็เพราะว่าผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่มีศีลธรรมมีการบำเพ็ญคุณงามความดีจนได้ขึ้นไปอยู่ในที่ที่ดีบนสวงสวรรค์นั้นเองซึ่งในหลักที่พุทธศาสนานั้นหากอยากจะขึ้นไปอยู่สวรรค์นั้นอยากจะมีชีวิตหลังความตายไปอยู่บนสวงสวรรค์นั้นท่านบอกว่าไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าเรานั้นให้ถือศีลห้ารักษาศีลห้าหมั่นทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานให้สมาธิได้ถือศีลห้าถือศีลแปด ให้บริบูรณ์ครบถ้วนนั้นก็ได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นจะเคยจุติลงมาจากสวงสวรรค์ดังนั้นเรื่องราวหากเราอยากจะกลับไปอยู่บนสวงสวรรค์เหมือนเดิมเราก็สามารถที่จะทำได้เพียงเรานั้นหมั่นทำทานรักษาศีลห้าและปฏิบัติภาวนา เรื่องนี้บางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับหากไม่เชื่อก็ฟังไว้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านนะครับคนที่เคยเจอสิ่งเร้นลับสิ่งลี้ลับต่างๆที่ทุกท่านนั้นได้เจอมาแล้วก็จะบอกว่าเชื่อกันทั้งนั้นแหละครับที่เรามาดูคำว่ากากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นน่าจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ใต้เส้นหัวใจนะครับและอยู่เหนือเส้นสมองกากบาทที่เรานั้นว่านี้ก็คือกากบาทที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นหัวใจกับเส้นสมองและเป็นกากบาทที่มาตัดเส้นวาสนาหรือว่าบางคนอาจจะไม่มีเส้นวาสนาแต่ว่าขึ้นมาลอยๆเป็นกากบาทอย่างนี้ก็มีเส้นที่ขึ้นตรงขึ้นไปและก็พุ่งดิ่งไปที่นิ้วกลางนั่นแหละจะเรียกว่าเส้นวาสนาทั้งนั้นเมื่อมีเส้นผ่าตัดเส้นวาสนานั้นก็จะทำให้คุณเกิดอุปสรรคนี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้ที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นจึงมักจะเจออุปสรรคอีกมากมายมักจะเจอเรื่องราวที่ทำให้เกิดปัญหาทำให้เรานั้นต้องปรับตัวต้องต่อสู้ต้องแก้ไขก่อนที่จะเจอความสำเร็จทุกครั้งนี่คือเหตุผลเพราะว่าเส้นวาสนานั้นเราหมายถึงความสุขความสำเร็จการเงินการทองทุกอย่างถูกอีกหนึ่งเส้น มาตัดมันก็เลยทำให้เราต้องเจออุปสรรคนั่นเองมีเป็นเหตุผลที่ว่าที่มานั่นคือสิ่งที่ยิ่งตอกย้ำว่าคือตัวแทนที่สวรรค์นั้นส่งมาให้ขัดเกลาตัวเองให้เรานั้นได้เรียนรู้มีความยากลำบากให้เราได้ไปเจออุปสรรคและปัญหาเพื่อที่จะรอร้อมขัดเกลาให้เหล่านั้นมีความอดทนมีความอดกลั้นเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่ไม่โมโหเป็นคนที่ไม่โกรธและขัดเกลาให้เหล่านั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีงามมีศีลมีธรรมเพราะว่าถ้าหากผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทำอะไรที่เป็นกรรมชั่วมักจะได้รับผลกรรมที่รุนแรงกว่าคนอื่นๆมักจะได้การบังคับเรานั้นไปในตัวเราได้รับบัญชาจากสวรรค์มาจริงหรือนี่นี่แหละครับคือสวรรค์มาจริงหรือนี่แหละครับคือคำตอบถ้าหากว่าคุณนั้นไม่เชื่อยิ่งดันทุรังทำชั่วคุณก็ยิ่งจะได้รับทุกกายทุกใจขึ้นไปอีกครับถ้าถามว่าจะรุนแรงถึงขนาดที่จะดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่เพราะว่าท่านนั้นจะไม่ยอมให้ตัวนั้นจะไม่ยอมให้เรานั้นตายแต่ว่าท่านจะคอยดูแล เมื่อเวลาที่เหล่านั้นจะประสบความยุ่งยากในชีวิตมากๆท่านก็จะยื่นมือมาช่วยนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าบุญคุณเจ้าคุณเทวดาทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาประจำตัวของเราก็จะช่วยดูแลปกปักรักษาบางคนท่านเชื่อหรือไม่บางทีนั้นบางทีมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนนั้นเราสังเกตได้ว่ามีคนไปด้วยกันอยู่สิบคนและมีคนตายไปด้วยแปดคนแต่คนสองคนนั้นยังเหลืออยู่ชีวิตแต่คนแปดคนนั้นตายไปแล้วแต่ว่า สองคนบนรถนั้นไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตเอาไว้ไม่เป็นอะไรเลยนั่นเองถามว่าเราจะมีโอกาสที่จะดีขึ้นไหมมีโอกาสมากๆเลยนะครับซึ่งเรานั้นดีขึ้นนั้นเราก็จะดีแบบอิ่มสุขและไม่ใช่ว่าจะดีเฉพาะชาตินี้เราจะดีไปถึงชาติหน้าดีไปถึงแม้ว่าเรานั้นได้สิ้นชีวิตไปแล้วเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกวิญญาณเราก็ดีเพราะว่าเราได้สั่งสมบุญบารมีมาในชีวิตนั้นบั้นปลายของเราผู้ที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นคือความสุขที่รออยู่บางคนนั้นก็ได้สั่งสมความดีมาเยอะมากแล้วครับบางคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวเองนั้นได้รับบัญชามาจากสวรรค์อาจจะเคยทำบาปมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะบาปจากการความคิดจากการกระทำจากความพูดที่ไม่ดีว่าร้ายให้คนอื่นด่าคนอื่นประจบประแจงมากมายว่าคุณนั้นคิดได้เร็วคุณก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นคนเราเขาอยู่ในพื้นฐานของความดีเขาก็จะไม่ได้รับอุปสรรคอะไรมากมายชีวิตเขาก็จะประสบความสำเร็จประสบความสุขได้เร็วขึ้นเยอะแยะมากมายผู้ที่มีความสุขมีความสำเร็จในวัยที่ยังถือว่าเป็นวัยที่วัยกลางคนนั้นก็คือมีอายุสี่สิบปีกว่าๆนั้นเขาก็ประสบความสุขความสำเร็จก็มีมันอยู่ที่ว่าเรานั้นดำเนินชีวิตได้อย่างไรถ้าเราดำเนินชีวิตในกรอบของความดีไม่เบียดเบียนใครไปสร้างกรรมสักกรรมชั่ว เราไม่ได้ไปสร้างกรรมที่ชั่วช้าก็จะได้รับผลบุญนั้นเร็วขึ้นชีวิตไม่ต้องไปเจออุปสรรคปัญหาอีกมากมายนี่เป็นวิถีชีวิตที่ผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือโดยเนื้อแท้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือฝั่งซ้ายมีเหตุผลที่ว่าอย่างไรฝั่งซ้ายมีผลอย่างไรให้เรารู้ว่าถ้าหากเรามีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือฝั่งซ้ายแล้วเพื่อมีกากบาทอยู่ตรงฝั่ง มือข้างขวานะครับเรามาสังเกตเปรียบเทียบกันผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือฝั่งซ้ายนั้น จะรับอิทธิพลของว่ากากบาทหรือว่า เป็นอิทธิพลของการกระทำความดีความชั่วนั่นจะมีผลรุนแรงมากกว่าผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือฝั่งขวานะครับและถ้าคุณนั้นมีกากบาทฝ่ามือทั้งสองข้างนั่นหมายถึงว่าคุณนั้นจะมาจากเทวดาชั้นสูงและหากมีทั้งซ้ายและขวาวิธีการดูนั้นพ้นจากการกระทำจะให้ดูที่ฝั่งซ้ายเพราะฝั่งซ้ายนั้นจะใช้ผลมากกว่าฝั่งขวาและยังมีอีกมากการที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นจะมีลักษณะที่ว่ากากบาทนั้นเป็นเส้นที่ตัดกันอยู่สองลักษณะแรกจะเป็นลักษณะที่คล้ายกับตัว เอ นะครับหรือว่าเครื่องหมายคูณแต่ว่าบางคนก็จะมีลักษณะเป็นเครื่องหมายบวกนี่ก็มีความหมายแตกต่างกันอีกนะครับสองเครื่องหมายนี้คือความว่าบวกกับคูณนี้ให้คุณจำไว้เลยว่าถ้าหากมีเครื่องหมายที่ว่าเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคูณจะให้ผลต่อเรานั้นน้อยกว่าเครื่องหมายบวกผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือที่เป็นเครื่องหมายบวกนั้นหากได้รับอุปสรรคหรือว่าได้รับผลกรรมที่จะรุนแรงมากกว่าผู้ที่เป็นเครื่องหมายคูณมากซึ่งควรที่จะต้องระมัดระวังตัวมากและถ้าหากว่าสองข้างของคุณนั้นฝั่งซ้ายเป็นบวกจะรุนแรงมากจึงควรที่จะต้องระมัดระวังตัวให้มากนะครับ จะเป็นการกระทำที่ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดพยายามอย่าไปเกี่ยวข้องกับทางชั่วให้คุณนั้นรักษาศีลให้ดีก็จะทำให้คุณนั้นอยู่ในขอบเขตของความดีและมีโอกาสที่จะได้ดียิ่งเรานั้นถือศีลได้ก็ยิ่งจะช่วยให้เราได้ไม่ทำชั่วแล้วแถมยังได้ทำให้เรานั้นได้บุญอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับให้เจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขทางใจให้มากๆมีความสุขทางกายให้มากๆนะครับอย่าเครียดกับชีวิตอย่าท้อกับชีวิตนะครับวันนี้ช่องมหาโชคมหารวยขอกราบส